ดราก้อนบอลครบแล้ว เมสซี่เตรียมนำบัลลงดอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด ไปเก็บที่เดิมรวมกันถึง เจ็ด สมัย หลังคว้ารางวัลบัลลงดอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด เลโอเนล เมสซี่ก็เตรียมนำลูกฟุตบอลทองคำสมัยที่ เจ็ด ไปเก็บไว้ในที่เดียวกันกับ หก ลูกก่อนหน้านี้ กาเดนาเซสถานีวิทยุชั้นนำของสเปนรายงานว่า เลโอเนล เมสซี่ ยอดดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินา เตรียมนำบัลลงดอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เพิ่งคว้ามาครองได้เป็นสมัยที่ เจ็ด ไปเก็บรวบรวมไว้ที่พิพิธภัณฑ์ของบาร์เซโลนา อดีตต้นสังกัดที่เขาเคยเก็บรางวัลลูกฟุตบอลทองคำทั้ง หก สมัยไว้ก่อนหน้านี้ ดาวเตะวัย สามสิบสี่ ปี ย้ายมาอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงยักษ์ใหญ่แห่งลีกเอิง หลังหมดสัญญากับบาร์เซโลนา ซึ่งประสบปัญหาทางการเงินอย่างหนักจนไม่สามารถต่อสัญญากับเขาได้ แต่รายงานระบุว่าเขายังมีความผูกพันกับอดีตต้นสังกัดที่เติบโตมาตั้งแต่ทีมเยาวชน ระหว่างปี สองพัน ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด จึงเลือกนำรางวัลไปเก็บไว้ที่เดิม ทั้งนี้เมสซี่คว้าแชมป์สองรายการในปีนี้ ขณะที่อยู่กับบาร์เซโลนาทั้งโคปาเดเลในระดับสโมสร และโคปาอเมริกากับทีมชาติอาร์เจนตินา ซึ่งเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้เขาได้รางวัลบัลลงดอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด ไปครอง โดยได้คะแนนโหวตจากนักข่าว หนึ่งร้อยแปดสิบ คนทั่วโลกที่เป็นคณะกรรมการ หกร้อยสิบแปด คะแนนเหนือโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ ดาวยิงทีมชาติโปแลนด์จากบาเยิร์นมิวนิกที่ได้ไป ห้าร้อยแปดสิบ คะแนน สำหรับผลงานเด่นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เมสซี่คว้าแชมป์แรกในนามทีมชาติอาร์เจนตินาชุดใหญ่ในศึกโคปาอเมริกาทำไปทั้งสิ้น สี่สิบ ประตู โดยแบ่งเป็น ยี่สิบแปด ประตูกับบาร์เซโลนา สี่ ประตูกับแปแชร์ และ แปด ประตูกับทีมชาติอาร์เจนตินา ก่อนคว้าบัลลงดอร์สมัยที่ เจ็ด ต่อจากปี สองพันเก้า สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง สองพันสิบห้า และ สองพันสิบเก้า สื่อเมืองน้ำหอมระบุแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังมีโอกาสได้ตัวมาริโซ โปเชติโนไปเป็นกุนซือคนใหม่ในซีซั่นหน้า หลังจากแปแชร์วางเงื่อนไขสำคัญเอาไว้ สอง ข้อในการปล่อยตัวโค้ชรายนี้ ปีศาจแดงเพื่อจะแต่งตั้งราฟ รังนิกให้รับบทบาทกุนซือชั่วคราวไปจนจบซีซั่น แต่ก็เป็นที่รู้กันดีว่าพวกเขาต้องการได้ตัวอดีตนายใหญ่ทีมสเปอร์กลับสู่พรีเมียร์ลีกมานั่งเก้าอี้นายใหญ่คนใหม่แห่งทีมโอลด์แทรฟฟอร์ด หลังจากที่โปเชติโนให้สัมภาษณ์ในช่วงการคุมทัพแปแชร์บุกมาแพ้แมนซิตี้ในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มกลางสัปดาห์ก่อน ว่าเขาแฮปปี้กับการทำงานให้กับทีมแปแชร์ แต่ก็เป็นที่เชื่อกันว่าเจ้าตัวหวังจะย้ายมาเป็นกุนซือผีแดงคนใหม่ในซัมเมอร์นี้ เนื่องจากไม่มีทางเป็นไปได้ที่แปแชร์จะยอมปล่อยเขาออกมากลางเทอม แม้สโมสรจากเมืองแมนเชสเตอร์จะหวังเจรจาค่าฉีกสัญญาก็ตาม อนาคตของโปเชติโน่ล่าสุดเตเลฟุตสื่อเมืองน้ำหอมระบุกุนซืออาร์เจนไตน์ยังมีโอกาสสมหวังที่จะย้ายไปรับบทบาทผู้จัดการทีมปีศาจแดงในซีซั่นหน้า หากแต่ทีมลูกหนังของเมืองผู้ดีจะต้องยอมทำตามข้อเสนอ ที่ PSG ได้วางเงื่อนไขเอาไว้ สื่อเจ้าดังกล่าวเผยว่าพอชจะได้ย้ายไปคุมแมนยูหาก PSG ได้ค่าฉีกสัญญาที่เหลืออีก สิบแปด เดือนเป็นเงิน สิบเจ็ด ล้านปอนด์ และสำคัญไปกว่านั้นก็คือปีศาจแดงจะต้องรอให้พวกเขาทาบทามเซเนดินซีดาน อดีตนายใหญ่ทัพเรอัลมาดริดที่ยังว่างงานอยู่ให้ยอมตกลงรับตำแหน่งเฮดโค้ชคนใหม่ซะก่อน พวกเขาจึงพร้อมจะเปิดทางให้ปอเชติโน่คัมแบ็กสู่พรีเมียร์ลีก อัปเดต สิบ นักเตะค่าตัวประเมินแพงที่สุดในโลกประจำเดือนธันวา โดยเบอร์หนึ่งยังเป็นของคิเลียน เอ็มบัปเป้ ขณะที่เออร์ลิง บราฮาแลนด์ตามมาไม่ห่าง คิเลียน เอ็มบัปเป้กองหน้าตัวเก่งของ PSG ยังคงเป็นนักเตะที่ได้รับการประเมินให้มีค่าตัวสูงที่สุดในโลกณเวลานี้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านยูโร ตามรายงานจากเว็บไซต์ Transfer Market ขณะที่เออร์ลิง ฮาแลนด์ดาวยิงของดอร์ทมุนด์ตามมาเป็นอันดับสอง ราคาประเมินอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโร ด้านแฮร์รี่เคนกองหน้าของสเปอร์รั้งอันดับสาม ราคาประเมินอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโร โดย สิบ อันดับนักเตะค่าตัวประเมินแพงที่สุดในเวลานี้มีดังต่อไปนี้ อันดับหนึ่ง คิเลียน เอ็มบัปเป้ จาก PSG หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านยูโร อันดับสอง เออร์ลิง ฮาแลนด์จากดอร์ทมุนด์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโร อันดับสาม แฮร์รี่เคนจากสเปอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโร อันดับสี่ แจ็ค กรีลิชจากแมนซิตี้ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์จากลิเวอร์พูล โรเมลู ลูกากูจากเชลซี เควิน เดบรอยจากแมนซิตี้ เนย์มาร์จาก PSG หนึ่งร้อย ล้านยูโร อันดับเก้า เจดอน ซานโชจากแมนยูไนเต็ด เฟรงกี้ เดยองจากบาร์เซโลนา บรูโน่ เฟอร์นันด์จากแมนยูไนเต็ด โยชัว คิมมิกจากไบเยิร์นมิวนิก ลาฮีม สเตอร์ลิงจากแมนซิตี้ เก้าสิบ ล้านยูโร